ที่สะดุ้งมากขึ้น มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะครับ ผมไม่บอกว่าฉากไหนแล้วกัน แต่มันจะมีลมพ่นมาที่ที่ช่วงขาเราฮะ เราก็นั่งดูหนังไปเพลินๆนะฮะ พอมันมีลมพ่นมาช่วงขา มีอยู่ฉากนึงสะดุ้ง ขาขึ้นมาเลยเหมือนกัน
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the
กำลังจะมาดูนี่เลย โฟร์ ดี เอ็กซ์ ครับผม นี่ จองตั๋วเรียบร้อยครับ รออีกสักสิบกว่านาทีนะครับ เดี๋ยวก็จะเข้าไปที่โรงหนังนะครับ โฟร์ ดี เอ็กซ์ วันนี้ผมมาดูเรื่อง Exorcist Believer ลองดูนะครับ ดูหนังผีกับระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ จะเป็นยังไง อ่า เดี๋ยวออกมาเล่ากันนะครับ ทั้งเรื่องของระบบแล้วก็เรื่องของตัวหนัง อันนี้ก็ถือว่าเป็นรอบแรกๆนะครับ เพราะหนังเข้าวันนี้วันแรกเลยนะครับ เดี๋ยวมาตามดูกัน โอเคนะครับ ที่นั่งจะแบ่งเป็นสี่ที่ครับ นี่เข้ามาเร็วนะครับผม เข้ามาลองดูถ่ายรูป เพราะว่า ถ้าถ่ายที่หน้าจอตอนที่มีหน้าจอเนี่ย ถือว่าผิดกฎหมายนะครับ แต่ตอนนี้หน้าจอยังมืดอยู่ โอเคนะครับ ก็คือมาถ่ายโรงแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มันจะสั่นแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง โอเคนะครับ จบออกมาแล้วครับผม ก็ Exorcist นะครับผม Believer ก็ วันนี้ดูโรง โฟร์ ดี ด้านหลังโลโก้ แต่อาจจะไฟสว่างนิดนึง ต้องบอกได้เลยว่าอันนี้ขอรีวิวเรื่องของโรง โฟร์ ดี ก่อนนะครับ โรง โฟร์ ดี นี่ หลายคนคงพอทราบแล้วครับ มันมีการขยับมีการมูฟ จริงๆผมก็ไม่ได้ดูบ่อยนะครับ แต่จังหวะวันนี้เนี่ยเวลามันพอดีเลยนะครับผมที่เดี๋ยวผมจะดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของฟรีแลนซ์ที่ทางสามมงคลนะครับผมเขามีเชิญมาในวันนี้ เนื่องจากพารากอนมีเหตุการณ์ หลายคนก็คงจะได้ยินข่าวแล้ว แต่มาว่ากันถึงเรื่องของโรง โฟร์ ดี ก่อนครับ โรง โฟร์ ดี วันนี้ที่ได้ลองนะครับกับหนังผีนะครับผมกับหนังสยองขวัญอย่าง Exorcist นะครับผม ต้องเรียกว่า ขนลุกได้ทั้งเรื่องนะครับ เพราะว่ามันจะมีลมเย็นๆนะครับผมมีลมเย็นๆมีเก้าอี้ขยับมีการที่บอกว่ามี jump scare แล้วก็ทำให้ความรู้สึกของเราเนี่ยตื่นเต้นเพิ่มขึ้นเพราะว่าบางช่วงกำลังดูเพลินๆพอ jump scare ปุ๊บเก้าอี้มันก็ขยับปั๊บแทนที่เราจะแค่สะดุ้งนะครับกับการที่ภาพในจอมันกลายเป็นสะดุ้งไปทั้งตัวเลยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ที่เรียกว่าน่าตื่นเต้นปกติผมจะดูโรง โฟร์ ดี เอ็กซ์ เนี่ยที่เคยดูก็จะเป็นพวกหนังแอคชั่นนะดูสไปเดอร์แมนก็โหนมีอะไรเงี้ยแต่พอเป็นดูหนังผีแบบนี้แล้วผมไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาเพราะว่าบรรยากาศความรู้สึกมันบิ้วมากขึ้นแล้วก็ช่วงแบบ หลายช่วงเลยครับหลายช่วงที่เป็นแบบไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเราสั่นและเราอยู่ในเหตุการณ์มากขึ้นหรือกระทั่งนะครับช่วงที่ กระแสไฟฟ้าเนี่ย ในในหนังถูกไหมครับมันก็จะมีเปิดมีปิดมีอะไรเงี้ยครับผม มันก็จะมีแสงแวบๆออกมานะครับผมจากในรอบบริเวณโรงด้วย นี่อันนี้ก็ มีรู้สึกโอเคและที่สะดุ้งมากขึ้นนะครับผมมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะครับผมไม่บอกว่าฉากไหนแล้วกันแต่มันจะมีลมพ่นมาที่ที่ช่วงขาเราฮะ เราก็นั่งดูหนังไปเพลินๆนะฮะพอมันมีลมพ่นมาช่วงขามีอยู่ฉากนี้สะดุ้งขาขึ้นมาเลยเหมือนกันอันนี้ก็คือเรื่องของโรง โฟร์ ดี เอ็กซ์ โอ้โหไม่ธรรมดาวันนี้ก็คือมาดูที่พารากอนอ่าโรง โฟร์ ดี เอ็กซ์ ที่พารากอนเมเจอร์นี่ มีหลายที่นะมีหลายที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้แล้วกันว่า โฟร์ ดี เอ็กซ์ มีที่ไหนบ้างนะครับผมลองไปทดสอบลองไปลองกันดูเพราะว่าโรง โฟร์ ดี เอ็กซ์ นี่ก็ไม่ได้มีทุกที่มันเหมือนกับว่าเราได้ได้เข้าไปเล่นแบบเหมือน อยู่ในสวนสนุกไปด้วยแต่ว่านี่เป็นสวนสนุกของหนังผีอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในสวนสนุกของของบรรยากาศของ Exorcist เนี่ยมันก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการที่มาดูโรง โฟร์ ดี เอ็กซ์ อ่าที่พารากอนนี่ก็ แนะนำนะครับลองดูมันมีเสียววาบมันมี ต้องเรียกว่านะครับผมและรอบรอบที่ผมดูเนี่ยคือผมเลือกที่จะข้างหน้าไม่มีคนนะครับผมอ่ามีมีอยู่สองสามท่านที่ นั่งอยู่ด้านหลัง มันเลยทำให้รู้สึกว่าเวลาที่หนังวังเวงและเก้าอี้มันเพิ่งสั่นไปแล้วมันเพิ่งหยุดอ่ะมันจะมีแบบบางอย่างมันยังแบบขยับขยับอยู่ มันอาจจะดูเหมือนกวนสายตาเรานี่นะแต่มันทำให้เรารู้สึกวังเวงมากขึ้นนี่ถ้ารอบนี้นะดูคนเดียวเลยนี่นี่อาจจะเพิ่มความทวีคูณความกลัวมากขึ้นอ่ะอันนี้ก็คือโอเคนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับผมถ้าใครอยากได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆนะอยากลองความรู้สึกแปลกๆแล้วก็สยองขวัญหรือเสียวมากขึ้นนะครับกับหนัง Exorcist เนี่ยก็ลง โฟร์ ดี เอ็กซ์ เลยอ่าลง โฟร์ ดี เอ็กซ์ เลยโอเคนะครับผมและเดี๋ยวคราวนี้เรามาว่ากันที่ตัวหนังตัวหนังเนี่ย ต้องบอกเลยผมก็ไม่ได้เป็นแฟนประจำหนังผีอยู่แล้วหลายคนคงพอทราบว่าผมเองไม่ได้ดูหนังผีเป็นจริงเป็นจังแต่ ก็ดูได้หมดนะครับอาจจะไม่ได้กลัวมากแต่ถ้าถามว่าทำให้ตกใจทำให้แบบ jump scare มันก็ต้องมีอ่ะมีตกใจมีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็มีบางช่วงนะครับต้องเรียกว่า อ่าอย่างหนังเรื่องนี้นะครับผมในเรื่องของ Exorcist เนี่ยจริงๆแล้วนะครับเนื้อหาเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้ต่อเกี่ยวข้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับภาคแรกเพราะฉันไม่ได้ดูภาคแรกมาก็ดูรู้เรื่องแต่ถ้าดูภาคแรกมาก็จะรู้จักตัวละครรู้จักตัวละครมากขึ้นแค่นั้นเองแต่มีไม่กี่ตัวละครครับเพราะมีการพูดโยงกันไม่มาก นี่ก็คือในส่วนของตัวหนังเองเนี่ยก็เริ่มเรื่องจากการที่ มีการไปเที่ยวไม่ได้ระบุนะครับเป็นเที่ยวแถบประเทศแอฟริกาไม่ได้ระบุประเทศไหนก็มีสองสามีภรรยาไปเที่ยวแล้วก็พูดง่ายว่ากำลังตั้งท้อง และเกิดเหตุการณ์นะครับเกิดเหตุการณ์ก็คือแผ่นดินไหว ทำให้ภรรยาเนี่ย เสี่ยงก็คือพูดง่ายว่า ต้องเลือกระหว่างภรรยากับลูกเลือกหนึ่งชีวิตอ่ามุกนี้ก็คงเคยได้ยินกันอยู่บ้างแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเลือกเสร็จแล้วนะครับก็ตัดมากลับมานะครับอยู่ ในชีวิตที่เป็นยุคปัจจุบันก็คือสิบสามปีผ่านไปก็คือพูดง่ายลูก ที่อยู่รอดมานี่ก็โตแล้วนะครับผมลูกที่รอดมาก็โตแล้วแต่ลูกก็ยังคงคิดถึงแม่ คือจริงๆลูกไม่เคยเจอแม่แต่ก็อยากที่จะรู้และสื่อสารกับแม่นั่นแหละครับมันก็เลยทำให้เกิดการไป มีกระบวนการบางอย่างนะครับผมไปลองด้วยวัยเด็กด้วยด้วยอะไรหลายอย่างนะครับผมเลยทำให้ เกิดเหตุการณ์คือพอออกไปนะครับเดินเข้าป่าไปแล้วไปลองเล่นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ กลายเป็นว่าพอกลับมาอีกรอบคราวนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วครับคราวนี้ไม่เหมือนเดิมเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวเด็กเองบอกว่าฉัน เสียใจบอกพ่อนะครับแล้วก็ไปกันสองคนไปกันสองคนเหมือนอย่างภาพที่เห็นในตัวอย่างกันนั่นแหละครับผมนะหรือในโปสเตอร์ที่จะมีเด็กสองคนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือกลายเป็นว่า ออกไปตัวเด็กเองคิดว่าแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงแต่จริงๆแล้วหายไปสามวันหายไปถึงสามวันแล้วก็กลับมาโดยสภาพที่ต้องเรียกว่าโอ้โหเท้าเธอนี่เพราะถอดรองเท้าแล้วก็เดินไปกว่าสามสิบไมล์เพราะฉะนั้นเนี่ยเท้าเละนะครับผมมืออะไรเนี่ยสกปรกดำอะไรเยอะแยะมากมายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็กลับมาด้วยสภาพแบบนั้นไอตอนกลับมาแรกๆก็ยังตรวจปกตินะครับพอกลับมาเนี่ย ไอความหลอนความสยองมันเริ่มจากตรงนี้แหละครับผมความหลอนความสยองเนี่ยมันเริ่มจากตรงที่ เด็กเริ่มมีอาการแปลกๆอ่ามีอาการแปลกๆนะครับผมอย่างแอนนะครับผมและแคทเธอรีนเนี่ยก็อยู่กันสองบ้านนะครับผมมีอาการแปลกๆและอาการแปลกๆเนี่ยก็พาเราหลอนพาเราขนลุกอยู่เป็นช่วงๆเหมือนกัน หนังทำได้ดีนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยเรื่องราวเป็นประมาณนี้ก็ผีเข้าก็มีการไล่ผีหลายคนคงทราบแล้ว Exorcist เนี่ยเป็น ถ้าเกิดเป็นภาคแรกนี่ถือว่าเป็นต้นตำรับแบบ โอ้โหเรียกว่าเป็นขึ้นหิ้งนะครับเกี่ยวกับหนังไล่ผีเลยนะครับผมภาคนี้อาจจะดูไม่ โอเวอร์แบบเยอะแยะมากมาย แล้วก็ความตื่นเต้นของคน อันนี้เนื้อหนังเนี่ยเดี๋ยวต้องไปตามดูต่อกันในในโรงหนังกันเองแล้วนะครับ เพราะถ้าเกิดเล่าหมดเดี๋ยวมันกลายเป็น spoil ซะอ่ะที่เหลือก็คือไปดูฉากไปดูวิธีการแล้วไปดูการแก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่างดูว่าการที่จะสืบเรื่องต่อไป ผมถือว่า หนังทำได้ไม่แย่ ก่อนที่จะมาดูวันนี้นะครับ มีตอนช่วงเช้าเนี่ยเพราะวันนี้วันแรกที่เข้านะครับ วันแรกที่เข้า ผมมาดูรอบบ่ายสามครึ่งก็ต้องบอกก่อนที่จะมาดูวันนี้เนี่ยมีส่งมาน่าจะส่งมาตั้งแต่เมื่อคืนหรือเมื่อเช้าผมไม่ได้ก็คือ Rotten Tomato นะครับคะแนนนักวิจารณ์ต่ำมากเพราะวันนี้วันวันนี้เข้าวันแรก จริงๆเมื่อวานจะมีรอบสื่อนะครับผมเพียงแต่ว่าที่พารากอนเกิดเหตุการณ์อ่าเกิดเหตุการณ์ที่ออกเป็นข่าวดังไปเขาก็เลยยกเลิก วันนี้ผมก็เลยเข้ามาดูเองนะครับผมที่ตัวโรงพารากอนเองอ่ะก็ต้องบอกได้เลยว่า ตัวหนังเองเนี่ยได้คะแนนต่ำมาก แต่ถ้าในส่วนตัวผมที่ดู ผมบอกแล้วผมไม่ได้อยู่ฝ่ายนักวิจารณ์และผมไม่ใช่นักวิจารณ์ไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรมากมายขนาดนั้น ดูหนังเพื่อความบันเทิง ดูหนังเพราะชอบที่อยากจะดูอยากจะรู้เรื่องราว แล้วก็รู้ว่ามันทำงานอะไรกับเราบ้าง อันนี้คือในสไตล์ของผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือดูแล้วกลายเป็นว่าส่วนตัวผมอยู่ฝั่งคนดูเนี่ยผมว่า ดีกว่าหลายๆเรื่องหนังผีในช่วงนี้ หนังผีในช่วงนี้หลายเรื่องที่ดูแล้วผิดหวัง ดูแล้วรู้สึกว่าโอ้ส่ายหัวมีดูแล้วเอียงว่ามีบ้างอ่าถ้าใครได้ติดตามคลิปนะครับ ก็จะรู้ว่าผมหมายถึงเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ดูก็น่าติดตามแล้วก็เรื่องราวเนี่ยที่ต่อเนื่องไปตลอดเนี่ยมันก็ ก็มีเหตุมีผลพอสมควร มันจะมีอยู่บ้างที่มันรู้สึกกระโดดไปสักนิดอ่าอะไรเงี้ยครับผมมีอยู่บ้างที่กระโดดที่ดูแบบ คือทำให้หนังมันลื่นไหลไปง่ายเกินไปบางอย่างที่ แต่แต่ถ้าถามผมก็คือเราไม่ได้มองเรื่องของสมเหตุสมผลมากอยู่แล้วในเมื่อวันนี้เรามาดูหนัง แล้วก็ผมแค่ปล่อยไปตามหนังบางอย่าง เราจะไปเอาตรรกะร้อยเปอร์เซ็นต์กับหนังทุกเรื่อง มันอาจจะไม่ใช่เพราะหนังเนี่ยครับมันไม่ใช่สารคดี แม้แต่สารคดีที่เราดูเลยยังสงสัยเลยเฮ้ยมันจะทำอย่างนี้ทุกตัวไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเรื่องของหนังเนี่ย ต้องบอกได้เลยว่าบางอย่างผมก็เลยมองว่า ก็ข้ามไปไม่มีปัญหา เพราะมันไม่ได้สะดุดกับเนื้อหาหลักมากมาย แล้วก็มันไม่ได้ดูกระโดดบ่อย อ่าคำว่ากระโดดหมายความว่าความสมมุติของเนื้อหนังอย่างเช่นอ่ะขอพูดถึงนิดนึงนะ อย่างเช่นตอนที่บอกว่าอย่างผมอะแอบมารู้สึกว่า ทำไมถึงอยู่ๆเอาอ่าลูกสาวเนี่ยออกมาจากโรงพยาบาลได้เป็นโรงพยาบาลบ้า ซึ่งความเป็นจริงมันน่าจะเข้ายากออกยากหน่อยถูกไหมอ่าแต่นี่คือเอามาแล้วก็มาทำพิธีกรรมมาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถามว่าสุดท้ายแล้ว คือต่อให้มันเพิ่มตรงนั้นเข้าไป มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเนื้อหนังไง มันก็จะเสียเวลามากขึ้น เพราะนี่ผมเข้าไปสามโมงครึ่งออกมาในตอนนี้ห้าโมงครึ่งพอดีเลยอ่ะรวมโฆษณารวมอะไรด้วยหนังเนี่ยมันไม่ถึงสองชั่วโมงเต็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาทำออกไปหนังเนี่ยมันก็เลยจะ ต้องตัดออกไปบ้างบางอย่างอาจจะไม่แบบต่อเนื่อง คือไม่ smooth ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันไม่ได้ดูกระโดดจนงง ไม่ได้ดูจนไม่รู้ว่าตกลง ตัวหนังต้องการอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็คือให้ความตื่นเต้นให้ความ สนุกบันเทิง ได้พอต้องเรียกว่าได้พอสมควรสำหรับผมแล้วก็เป็นหนังผีที่ถามว่ามีช่วงที่เราเพิ่งได้สัมผัสที่บอกว่าเด็กโอ้ถ้าผมเจอนะครับ เนี่ย อายุสิบสามนี่เท่าๆลูกชายหมดเลยถ้าเกิดอยู่ๆลูกชายผมมีอาการแบบนั้นเนี่ยผมคงเปิดไฟสว่างทั้งบ้านครับแต่ด้วยหนังผีไงครับเขาก็ต้องเซตแสงให้มันดูมืดหน่อยดูอะไรแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นกลางคืนอ่ะแล้วก็โดยที่ที่น้องเขาเนี่ยก็คือ โอ้ต้องเรียกว่าแสดงได้โอเคมากเลย อ่ะก็หลอนอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดการที่เราได้ ดูหนังและเราได้ซึมซับบรรยากาศแบบนี้ผมว่าผมก็พอใจละสำหรับค่าตั๋วก็ถือว่าคุ้มละกันไม่เสียเวลาอ่ะแต่ถ้าใครนะครับที่ยังลังเลที่ชอบดูข้อมูลนู้นนี่นั่นก่อน ก็ลองตัดสินใจดูแต่ก็ถือว่า ไม่มีใครตัดสินใจว่าหนังเรื่องนี้จะชอบหรือไม่ชอบได้มากกว่าตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะบอกมาแบบไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าตัวคุณเองเนี่ยบอกว่าเฮ้ยดูแบบนี้แล้วชอบแต่คนอื่นอาจจะไม่ชอบก็ได้เรื่องนี้ผมก็จะพูดประจำความ การทำงานของหนังที่ให้ความรู้สึกของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยหนังมันก็จะกลายเป็นว่าอะไรครับบางคนอาจจะชอบและบางคนอาจจะไม่ชอบ เพราะฉะนั้นคุณต้องมาตัดสินใจด้วยตัวคุณเอง แต่ถ้าใครที่เป็นแฟนหนังผีผมว่าเรื่องนี้ก็ไม่ควรพลาดโอเคถ้าจะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับลองดูก็สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณนะครับผมสถานที่นะครับก็โรงหนังเมเจอร์นะครับอันนี้ก็คือที่ paragon paragon Cineplex โอเคนะครับก็เดี๋ยวจะไปดูเรื่องของฟรีแลนซ์ต่อละนะครับอีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวยังไง คลิปนี้นะครับกับฟรีแลนซ์เดี๋ยวคงลงติดติดกันนะครับเพราะเดี๋ยวก็ต้องลงไปนะลงทะเบียนแล้วก็เพราะว่าฟรีแลนซ์เป็นรอบสื่อเป็นรอบพิเศษโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคงได้อัปเดตลงไปใกล้เคียงกันอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็คงลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับผมบ่นบ้าภาษาหนังนะครับกดนะครับ subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งนะกดให้ด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากแล้วก็ยินดีรับคำติชมทุกๆท่านยังไงฝากด้วยนะครับผมก็ยังคงเป็นมือใหม่เพิ่งเริ่มทำช่องไม่นานวิดีโอก็เพิ่งมีไม่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับติชมมานะครับติก็ยินดีครับชมก็ชอบนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยยินดีนะครับที่จะปรับปรุงที่จะ พยายามที่จะแก้ไขแล้วก็ให้มันดีขึ้นดีขึ้นโอเคมีอะไรแนะนำก็บอกกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ